ทม่ีองประชาชนในพื้นที่้านใหม่นะ่ะน้องนักเรียนไปพื้นที่านนะกาก่เสร็จตรนี้ตการก่อสร้างเสร็จก็ตการวิเกิดประโยชน์นะครับวิทีาตจะตามมาร้อยที่แต่เราตด่ปรมาสเองจากว่าสภาพพอสามารถตไดปร้อยที่สี่ครับ เอาละครนดนนะคะาอจะกอวยการาินยามาดาครับก็ต้องอกบทที่มาต้อนรับน้าแล้วก็ต้องใช้ท่าบูกายภานาในการที่ต้องการท่าบูกาและส่งการพัฒนาแานคัที่ว งาจนจะลงที่เลยตัวเกลีอวแล้วก็พบกับพี่น้องประชาชนหนึ่งคนในหัวรับค่ารายการรายงานแก้ไขการมาของเส้นนี้ก็เลยไม่ได้ใช้นะมา400แต่ก็เป็นวิถีชุมชนคือแม่น้ำเจ้าพระยาสายเก่านะตั้งแต่สมัยพระเจ้าสเสด็จคสับ405ปีนะฮะที่แล้วเนี่ยท่าน้ตัดคลทองนะครับแล้วก็มาลงกองล ซึ่งเป็นพื้นที่ี่ครอบคลุมตำบล9อำเภอที่นี้ซึ่งประกอบไปด้วยรองใกล้ๆรองในตันศิษฐิไทยสะพัดแสงนะครับได้กล่าวารยงานสภาพปัญหาและการพัฒนารองหมายเลขทราบรองจะรับทรดชอบอะอเรีงนเชิญครับปการ เดินไปพิาอยู่นี่ก็ดีนะ การสร้างแผนพัฒนาผลิตน้ำน้ำประยานจากคุณคูมิทัศนะครับซึ่งดำเนินมาแล้วหลายโครงการทําให้พ่องันธุ์แม่พันธุ์ไทยประสาทในการบริหารจัดก,การคลองหมายเลขสามซึ่งเป็นแม่น้ำก็อิอดด้วยสำหรับในปีสองพันห้าร้อยหบหกและสองพันห้าร้อยหกสมีโครงการสํคาคัญที่เกี่ยวกับการจัดการน้ำในพื้นที่จังหวัดปัตตานีของการพัฒนาบริหารจัดก,การน้ำนรวมในพื้นที่จังหวัดระยองอานี ให้มีความพร้อมนักการสถาในการไทยได้ทุกประเภทและป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นวันีแปดกันยายนถึงวันที่สิเ็กันยายนอันีตที่ผ่านมานะครับสิ้นตลอดเวลาตลอดเวลา4-5าวันช่วงนั้นเนี่ยท่าน ไม่เห็นผมมับตาบ้านอย่างเนี่ยป่าธนานทุกประการนะครับขอบคุณครับ <_ d ata> อ,อ,อ,อะไรครับและในช่วงนี้นะครับ ท่านพลเอกประวิทธ์วงสุวรรณนะครับจะลงไปพบปะพี่น้องอจังหวัดพระนครธานีนะครับอย่างใกล้ชิดนะฮะนุ่น้อมนอง,นงคนหนาจะไปหาแม่แม่ถึงด้านหลังนะครับพอแม่พี่น้องคะคิดถึงลุงมากมามาเลยค่ะอักลุงมากเลยค่ะอันนี้ผมก็จะได้ให้โดยงานต่ตางๆได้รับไปดำเนินการดำเนิน อะไรจัดการอลอดอะไรแทนคอดโงงานที่ไหนก็รับไปดำเนินการแล้วจะต้องทำริ้นแหนได้บทเพื่อที่จะให้ประชาชนได้รับความหล่อนน้อยนะครับโครงการที่มีแค่ปัญหาความเดือรนต้องการกำจัดน้ำหลงเหลปัญหาการน้ำท่วมในุื้นที่ผ่านมาเราดูการน้ำท่มตอนจากสภาวะน้ำหลากในน้ำท่วมก็ รา,ราใใก็ดำเนินการแก้ไขไปได้ส่วนแต่ในเรื่องของน้ำแรงพวกเยังไม่มีหรือมีใ่นในเรื่งน้ำแรงเพราะว่าพืน้นทีการเกษตรและการกระายในพื้นที่เกษตรของจังหวัดระาก็สามารถดำเนินการได้านการนั้นทุกคนทนต้มงกาจะได้รับความสนใจจากภาวนาในเรื่องของการ ควารงานนั fate, life, ้นไม่มีใครที framework. ่ทำให้งานมั Mat ้นไหลเนระบบและทำให้ผลงานผลงานไหลครับ <được> วัฒนธรรมเาเปิดรับทุกท่านการกล่าว่ายพงานงานัวทาองเดียวเนสด้วยต้องขอขอบคุณท่านนะครับที่ให้ที่มาต้อนรับผมนะฮะในวันนี้อี่านที่พอให้มั่นใจว่ารัฐบาลมีความมุ่งใจที การดีเข้ามาเพื่อความรากสุขของู้ทานี่จะทำใหที่ยกระดังความเป็นอยู่ที่ดีเพื่อน้องเป็นอาชีมีความมั่นใจรู้สึกรู้สึกตอบแในชีตนะครับใช้วิยปกติปกติสุขมีความสุภาพมสุขภาพกายสุขาพใจห้งแใะด้าแงแรเรถ เกิดัญหาประเทศทนพร้อมกับราเิบาทเก้าวสนบาทการก่อหน้าทุนให้จำเะที่แต